เออ นี่ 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 สุดแล้ว แทงเข้าไปแล้วก็งัดขึ้น อุ้ยมันหนักไหม เอามาทำนี่แหละ พี่เดียถึงตรงนี้นะ โอ้โห สับมันดู กินได้ไหม
ครับ
<laughs> เออ
โดดเลยนะ
หล่นไม้ ยกจะไหม
ตัดเลยก็ได้ไหม
ไม่
แบ่งได้ลูกไม่เป็นไรหรอก แม่ว่า เสียมมันจะหักก่อนมันนี่ไหมนะแม่วัน
ดูมือแม่
เออไม่เป็นไร มัน มันคือมันอะไรเนาะนี่เขาเอิ้นมันอะไรมา ใช่มันช้างมันเนี่ย
ตัดเลย เออ เออ ตัดเลย เออ อยากแท้
ผ่าครึ่งหัวเลยไหมผ่าครึ่งตรงกลางเลยไหม
ไป ผ่า ผ่าข้างล่างเลย เออ
มันเน่าไปอยู่ข้างหนึ่งน่ะข้างนั้นมันเน่าแล้วนะเราไม่ได้ออกมากิน ถ้าเราไม่กินมันก็เน่า
สับ สับสับสับมันเลย เฮ้ยคุณจะไปถึงตรงนั้น คือเลย สับหัวมันเลย
โอ้ ความสามารถของโชกุนนี่ ได้ตั้งหอยบักใหญ่ คือมันอะไรอย่างเจ้านี่ ยังกับเผือกเนาะ
มัน มันไม่ติดอะไรวะ ติดหนังมันอยู่ดิ ไม่ใช้เราจับข้างล่างตรงนี้ ให้จับไปได้ให้ขูด โอ้โห เจอบักหอยทากด้วย
เสียบ
เสียบเข้ามันเลย โง่ อะไรอีกแล้ว
เออ
สับมัน
ทำต่อทำต่อไป
นี่ยังมีอีก
เจ๊กินบุกถ้วย
เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ โอ้ยทำไมเรา โอ้ย
หักเลย เออ นี่เอาอย่างนี้ก็ได้ได้เห็นไหม มันยาก
นี่คือเดี๋ยวมันก็ออกใหม่ตรงนี้หรอ
ต้องเอาออกไม่งั้นก็เน่าอยู่ดี เดี๋ยวฝังไว้ก่อนก็ได้พรุ่งนี้แล้วค่อยเอาก็ได้กินหมดไหมน่ะแค่เนี้ย เดี๋ยวเอาน้ำมาใส่ไหมแล้วค่อยขูดง่ายๆเอาไหม
น่ะ
อ่ะ
ไปละ
ไปไปไป ไปแล้วไปทำเชื่อมดีกว่า อ่ะเอาไปให้ปู่โชกุนเอาไปให้ปู่
มันอะไรวะโคตรใหญ่ไม่เคยเห็น เดี๋ยวแม่ดูกับแม่ แม่ดูหัวแม่ดูหัวแม่ แม่ดูหัวแม่
เดี๋ยว โชกุนแบ่ง เดี๋ยวแบ่งไปให้ย่าแต่หน่อยหนึ่งเอาเดี๋ยวเราเอาส่วนนี้ไปปลูกเพิ่ม
เนี่ยพวก
อืมเออส่วนนี้ส่วนนี้ ส่วนนี้เดี๋ยวเราเอาไปปลูก
ตัดตรงนี้เลย
ไม่ไม่อ่ะถือกล้องให้แม่เดี๋ยวก่อนอ่ะแม่ไปคอยตัดเองมา
ไม่ไม่ไม่ดูอยากตัด
อ่ะ อ่ะตัดเองเหรออ่ะเอาส่วนนี้ไปให้เอาส่วนนี้ไปให้ย่า
นี่เหรอ
เออใช่แบ่งครึ่งระวังมือนะระวังมือ เออ
ฉันขีดไว้ก่อนนะ
เออตัดลงเลยตัดลงเลย
โอเค เอาไม่ไทยเหรอ
ถ่ายแล้ว ระวังโดนมือด้วย เออ เอาส่วนดีๆเนี่ยไปให้ย่า อีกส่วน เออนั่นแหละทำ
ยืดยาวมาเลยเนี่ย
อืม เขาห้องตะกี้เป็นห้องมันอย่างกับปูห้องมันอย่างมันข้าวกัน
มันตีนช้าง
มันตีนช้าง มันมือเสือมันตีนจ้าง อืมแบ่งอ่ะ อ่ะใส่
เนี่ยมามาต้อง
เอามันขาดด้วยนะ อ่ะใส่ไป แบ่งไปให้ยากินอ่ะ หักเลยมือหักเลย เออนั่นนะอ่ะใส่ถุงเอาไปให้ย่า
ย่าอยู่นี่ไหมวะ
อืมเอาไปให้ย่า เอาไปให้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาแบ่งใหม่ก็ได้อีกส่วนหนึ่งเดี๋ยว แม่เอาไปทำบวชหวาน เอาไปให้ย่านึ่งกินก่อน อืมเอาไปให้ก่อนแล้วก็ เนาะปันมา แม่ขุดใช่ไหมโอ้ยแม่ขุดอย่างเหนื่อยเลย
โอ้ยมันมันปวดต่างหากไอ้
ฮะ
มันปวดต่างหาก
โชกุนขุดเออ
มาตีช้าง เล็บช้าง มันเล็บช้าง ไม่ใช่ตีนช้างเล็บมัน
เล็บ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 
เล็บช้าง มันเล็บช้างมันเล็บได้
เดี๋ยวตัดเอาโชกุนตัดเอาส่วนนี้
เนี่ย
ไม่ลึกเกินเอาส่วนนี้เออตัดไว้เดี๋ยวเราไปปลูก โต๊ะเปื้อนหมดละ โอ้เงินโชกุนจะปิวหายหมดแล้วค่ะ
หกร้อยบาท
นี่กี่บาทนั่น
หกร้อย
หกร้อยเหรอ โอ้
เลยไหม
ไหนเงินโอ้ แจกดีไหมเนาะปีใหม่เนี่ยเหรอ ฮะ สกุลคือรวยแท้เงิน อืม อ่ะตัดไว้ อีกส่วนน้ำเป็นต้ม แบ่ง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 กันกินกินคนเดียว
กับกับหันกับหาง กับ
เรากินไม่หมด
กับหลังกับหลัง
กินไม่หมดเราก็ต้องแบ่งปัน เสียดายใช้โทรศัพท์ถ่ายไม่ได้ใช้กล้อง จึกเหมือนเมื่อกี้เลย
หืม
ไม่ต้องพลีพลายทำเหมือนเมื่อกี้เอาลงลึกก่อนมันยังไม่ขาดดี
เดี๋ยวขอกลับหลังก่อน กลับหลังหันหนึ่งสอง ไหนวะ ไหนวะ อยู่ไหนแล้ว อ้าว เจอแล้วเจอแล้ว
ระวังมือระวังมือมือฝั่งซ้ายด้วย มือฝั่งซ้ายอ่ะอย่าวางระวังเดี๋ยวมันจะโดนใส่มือเนี่ยมาดิแม่จับเองอ่ะมาแม่จับเอง อันตราย มันจะโดนใส่มือโชกุน แม่ทำเองไหม
มา
ทำเองด้วยอ่ะระวัง อ่ะ มันแข็งมากลูก ระวังระวังไม่เอามันจะโดนมือ
อ่า มา
เอาแทงแต่ฝั่งนี้อ่ะแทงลึกๆเลยอ่ะแทงตรงนี้ให้มันลึกๆเลย อ่ะ
แทงเด็กเล็กไป
เออ
หนึ่งสองสาม
อืม อืม
<laughs> มีดไหมแม่ มีดตรงนี้ไหมที่มันลงตรงนี้
อืมไม่เห็นใช่ ส่วนนี้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอออันนี้ เอาไปปลูกต่อ อ่ะ
โอเค
ส่วนอันนี้อุ้ยจะกินหมดไหมลูกไม่หมดเอาแบ่งอีก แบ่งตัวนี้อีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวเราแบ่งให้คนอื่นด้วย
ตรงนี้เหรอ
ไม่ไม่แบ่งแนวนี้แบ่งแนวนี้นะ
เนี่ย
ใช่
ดูตรงนี้ขอดีนะ ตรงนี้ให้คน นะคะ
เอาฝั่งไหนโชกุนจะกินทางไหน
อันนี้
อืม แบ่งไป
ขอตรงกลางสักแป๊บนึง โอเคขีดเส้น นี่ ขีดเส้น
ปาดลงเลย ลงไหม อย่าไปจับยางมันเท่าไหร่มันคันมัน โอเค เราไปหากะทิ